ครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็จะมาเริ่มต้น ในการเรียนรู้ลายมือโดยการวิเคราะห์ลายมือของท่านเจ้าของลายมือที่เป็นนายทหารท่านนี้นะครับ ดูซิว่าท่านจะได้เป็นนายพลไหมนะครับแล้วก็มีโอกาส ที่จะนำพา คุณผู้หญิงของท่านขึ้นเป็นคุณหญิงได้ไหมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะถือ โอกาสนี้เป็นการ ฝึกฝนและก็เป็นการฝึก เรียนไปด้วยกันนะครับก็คืออย่างที่ผมเรียนในคลิปที่ผ่านมาก็คือว่า อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยสังเกตลักษณะมือให้ได้นะครับก็คือว่าแต่ละมือที่ท่านเจอปุ๊บเนี่ยท่านพยายามแยกแยะให้ออกว่าอยู่ในมือกลุ่มประเภทใดนะครับซึ่งมือกลุ่มประเภท แต่ละประเภทเนี่ยจะมีความเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของอาชีพการงานและความสำเร็จได้อีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ละเลยไม่ได้ผมจะพยายามเน้นตรงนี้ให้นะครับ ให้ท่านนำไปฝึกปฏิบัตินะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูลายมือทั้งหมดก็ขออนุญาตเจ้าของลายมือท่านนี้ด้วยนะครับที่ให้ภาพมาแล้วก็ผมก็จะ ขออนุญาตถือวิสาสะนะครับว่าขอเอาไปเป็นต้นแบบในการศึกษาเรียนรู้ให้กับ ผู้ที่สนใจในการเรียนลายมือด้วยนะครับท่านเป็นนายทหารเดี๋ยวผมก็ต้องขอสงวนชื่อและก็ขอ ปิดชื่อยศตำแหน่งของท่านไว้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวเป็นเรื่องเอกสิทธิ์ของแต่ละท่านเหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้ การดูลายมือหรือการพยากรณ์ใดๆก็แล้วแต่นะครับก็คือเพื่อที่จะรู้อนาคตนะครับการที่ ท่านใดๆก็แล้วแต่นะครับอยากรู้อนาคตของตัวเองเนี่ยมันก็ต้องมีความสำคัญเกี่ยวกับตัวเองทั้งนั้นแหละนะครับถามว่าจะรู้อนาคตไปเพื่ออะไร รู้แล้วได้อะไรนะครับ ก็สมมุติว่ามีคนมาบอกว่า ตัวท่านดวงดีโชคดีอยู่แล้วนะครับ แล้วเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรเดี๋ยวก็ได้เป็นเดี๋ยวก็ได้ถึงตำแหน่งตรงนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่า มีคนมาบอกว่าโอ้ท่านดวงไม่ดีหรอกนะยังไงก็ไม่ถึงหรอกตำแหน่งโน้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ย รู้แล้วก็จะไม่รู้แล้วถ้ารู้อย่างนั้นแล้วก็จะหดหู่ไปเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วในการรู้อนาคตเนี่ย ถ้ารู้แล้วคิดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ก็จะผิดวัตถุประสงค์เหมือนกันนะครับ ผิดวัตถุประสงค์คืออย่างนี้ผมอยากจะ นำท่านที่เรียนลายมือด้วยกันหรือเรียนรู้ศาสตร์ในการพยากรณ์ลายมือด้วยกันเนี่ย มาทำความเข้าใจตรงนี้เพื่อที่จะแนะนำลูกค้าหรือผู้ที่มา รับคำพยากรณ์ด้วยก็คืออย่างนี้นะครับการที่เราจะ พยากรณ์หรือทำให้เขาได้รู้อนาคตของเขาเนี่ย เราไม่ใช่ผู้ไปชี้ว่าเขาได้หรือไม่ได้นะครับเราดูเราเห็นในสิ่งที่เรารู้เราเห็นเท่านั้นเองส่วนความสำเร็จต่างๆเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของมือตัวเจ้าของที่ผู้ที่เข้ามารับคำพยากรณ์นะครับ ชี้นำให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า ถ้าสมมุติว่า เข้ามาดูแล้ว เจ้าของมือ ได้อ่าเขาเรียกว่ามี ความพร้อมมี หลายๆอย่างที่เราเห็นแล้วว่า สามารถเข้าสู่ความสำเร็จได้ เราก็แจ้งเจ้าของมือให้ทราบว่าโอเคท่านเป็นคนโชคดีนะ มีโอกาสเข้าถึงเป้าหมายเข้าถึงความสำเร็จด้วยเพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชี้ให้เห็นนะครับ ทีนี้ถามว่าเมื่อเจ้าของมือรู้ ว่าตัวเองเป็นคนโชคดีและมีโอกาสไปถึงตรงตำแหน่งนั้น แล้วถ้านั่งรอผิดนะครับผิดวัตถุประสงค์เลย คือสิ่งที่ดี ที่อยู่ข้างหน้าหรือตำแหน่งหรือโอกาสที่อยู่ข้างหน้านั้น ในมือท่านบอกว่ามี นะในมือท่านบอกว่ามีแต่ถ้าท่านรอ โอกาสนั้นก็จะสูญไปโดย คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนกับยกตัวอย่างง่ายๆว่ามีคนบอกว่าโอเค ท่านอายุเมื่ออายุสี่สิบเก้าปี รวยประสบผลสำเร็จมากเลย เจ้าของลายมือเมื่อรู้อย่างนั้นปุ๊บก็ไม่ทำอะไรตั้งอายุสี่สิบห้าเลยนั่งรออายุสี่สิบเก้า อย่างนี้เรียบร้อยครับไม่ได้เลยเลยเพราะว่าโอกาสหรือโชคลาภเนี่ยมันเกิดจากความ เขาบอกว่าถ้าโชคลาภมา เราต้องคว้า ถ้าโชคลาภยังมาไม่ถึงเราก็ต้องหาโอกาส นะครับเมื่อ คนที่หาอยู่บ่อยๆก็จะรู้ว่าโอกาสอยู่ตรงไหนนะครับเหมือนคนไปหาอะไรสักอย่างปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้ เขาจะรู้เลยนะว่า ว่าอ่าอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่นะครับเหมือนคนผมยกตัวอย่างว่าคนไปหาปลา ชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยก็ออกไปหาปลากัน คนหนึ่งก็ออกไปหาประจำประจำอยู่ทุกวี่ทุกวันก็สังเกตว่าเออปลามันอยู่ตรงไหน มันยังไงอะไรยังไงเขาจะรู้ครับเหมือนคนไปขายของที่ตลาดเหมือนกันนะครับก็จะรู้ว่าคนกลุ่ม ไหนชอบทานอะไรแล้วเวลาไหนลูกค้า มามากที่สุดอะไรเงี้ยเขาจะรู้นะครับเช่นกันนะครับคือโอกาสนี้เราต้องหานะครับหาแล้วเมื่อเจอก็ต้องคว้านะครับถ้าเราหา แล้วเจอแล้วไม่คว้าโอกาสนั้นก็หายไปเขาบอกโอกาสหรือโชคลาภเนี่ยมันรุ้งกินน้ำนะครับมันเกิดขึ้นเป็นเวลาเวลา แล้วถ้าเราไม่ไปหามันไม่ออกไปเจอมันรุ้งก็ไม่รอเรานะครับเช่นกันนะครับโชคลาภโอกาสวาสนานี้เราต้องหา เมื่อเจอแล้วก็ต้องคว้าไว้นะครับเช่นกันคนที่โชคดีในมือบอกว่าโชคดีช่วงอายุเท่านั้นเท่านี้เท่านั้น ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ไปถึงตอนนั้นในเวลานั้นให้ ให้ได้นะครับแล้วมันก็จะได้ตอนนั้นแต่ถ้าคุณรอเรียบร้อยนะครับ ในทางกลับกันนะครับในทางกลับกันก็คือว่าถ้ากรณีถ้าคนที่เราบอกเขาว่าโอ้มือคุณเหนื่อยแน่นะครับปัญหาอุปสรรคเยอะมากไปถึงเวลาเท่านี้ แทนที่จะได้ก็ไม่ได้นะครับทีนี้เมื่อคนรู้อย่างนั้นแล้ว เขาก็ต้องหาวิธีว่าทำยังไง เขาถึงจะผ่านช่วงเวลา ร้ายๆหรือช่วงเวลาหนักๆนั้นไปให้ได้นะครับอะไรเป็นข้อด้อยอะไรเป็นข้อเสี่ยงอะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงก็แนะนำเขาไปนะครับ ถ้าเขาเชื่อ แล้วเขาเอาไปทำตามหรือจริงๆเจ้าของมือก็อาจจะทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับว่าอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคเป็นข้อด้อยของเขาเขาจะรู้นะครับ แล้วเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่โอกาสเข้ามาถึงแต่ว่าเขารู้แล้วว่าโอกาสที่จะมาถึงเขาตรงนั้นเขาไม่ได้เพราะว่าดวงเขาไม่ให้ความพร้อมในสรรพสิ่งที่เขามีอยู่ตอนนี้มันไม่เอื้อ เขาก็เลยเติมหาวิธีหาโอกาสที่จะทำให้ โชคลาภวาสนามาเติมเขาให้ได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเช่นบางคนก็ไปวิ่งไงเขาบอกไปวิ่งเต้นบางคนก็ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็ไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือบางคนก็ต้องสอบว่าโอเคบางอย่างมันต้องสอบนะ ถ้าเราจะมานั่งสอบใช้ความรู้ตามปกติคงไม่ได้แล้วต้องไปติวไปกวดต้องไปเรียนเพิ่มเติมต้องขยันเพิ่มให้มากกว่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับสุดท้ายเมื่อถึงเวลาสำคัญที่หมอบอกว่าหมอดูบอกว่าคุณ อาจจะไม่ได้หรือโอกาสได้มันยากแต่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันได้แล้วก็ทำอย่างเต็มที่แล้วก็ทำมากกว่าปกติ เราก็มีโอกาสที่จะได้อย่างนั้นนะครับเห็นไหมครับว่าความเป็นโชคเป็นลาภหรือโชคลาภเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีอยู่มันมีอยู่จริงเหมือนอากาศเหมือนใดๆก็แล้วแต่ที่มันมีอยู่แต่ว่าเราต้องหาเราต้องคว้าเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงโอกาสนะครับโอเคทีนี้เราก็จะเริ่มมาคุยกันในเรื่องของลายมือจริงๆอันนี้เป็นการเรียนการสอนไปในตัวนะครับขออนุญาตใช้คำพูดว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อที่จะเป็นการสื่อกัน นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันแล้วก็ได้มือจริงๆมาเป็นการเรียนด้วยโดยที่ มือนี้ท่านก็ถามมาเจ้าของก็มีตัวตนนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาเริ่มต้นที่ลักษณะมือ จำเป็นมากที่ว่าจะต้องรู้ลักษณะมือนะครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับขอย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องเอามาประกอบกันอย่างมือนี้นะครับ เขาบอกว่าเจ้าของมือแต่ละมือเนี่ยมันก็จะมีจริตเด่นจริตนำอยู่นะครับซึ่งจริตแต่ละจริตนั้นมันก็จะเป็นตัวชี้วัดถึงความสำเร็จได้อีกเหมือนกันนะครับไปเป็นข้อบ่งชี้ที่ว่าคนนั้นขยันหรือไม่ขยันยังไงนะครับอย่างกรณีมือที่เห็นเนี่ยเป็นมือที่แข็งแรงนะครับ แล้วเล็บจะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับมองดูเผินๆเหมือนมือรูปกรวยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือมือรูปกรวยนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเป็นมือรูปกรวยที่มีเล็บสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับแล้วมือรูปกรวยนี้ก็ไม่ใช่กรวยแท้นะครับเป็นกรวยที่ผสมเข้ากับสี่เหลี่ยมดูยังไงว่าเป็นสี่เหลี่ยมเข้าไปในเข้าไปในฝ่ามือครับ พอเข้าไปในฝ่ามือปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นความเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับดูยังไงว่าเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะลากเส้นนี้ให้ดูนะครับ คือโคนนิ้วกับปลายนิ้วเนี่ยจะมีลักษณะโต ใกล้เคียงกันนะครับโตใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าอ่าโอเคละตอนนี้อ่าเส้นมันอาจจะไม่ใช่เส้นตรงนะครับ เห็นไหมครับว่าความเป็นสี่เหลี่ยมความหมายของว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือว่าโคนนิ้วกับปลายนิ้วเนี่ยมีลักษณะโตใกล้ๆเคียงๆกันนะครับ อ่ามือนี้เป็นมือรูปกรวยแต่ว่าก็มีความโน้มเอียงไปในทางสี่เหลี่ยมโดยเฉพาะเราจะเห็นสังเกตจากสองนิ้วนะครับนิ้วกลางกับนิ้วนางนี้นะครับ ถ้านิ้วกรวยจริงๆเนี่ยโคนนิ้วจะอิ่มแล้วปลายนิ้วจะเรียวลงไปนะปลายนิ้วจะกลมมน มือนี้มีส่วนผสมระหว่างมือสี่เหลี่ยมกับมือกรวยนะครับ มือกรวยมีความเด่นอะไรมือสี่เหลี่ยมมีความเด่นอะไรเราก็เอาสองลักษณะมือนั้นแหละมาผสมกันมามาบวกเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยว ก่อนที่จะ จบคลิปนี้นะคืออย่างที่ผมเรียนนะครับผมจะพยายามทำคลิปไม่ให้ยาวเกินสิบนาทีเพราะว่าถ้ายาวเกินนั้นแล้วจะดูลำบากโหลดลำบากสำหรับบางคนเดี๋ยวลักษณะมือที่เป็นมือสี่เหลี่ยมผสมมือกรวยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเราไปขยายความต่อในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสักครู่เดียวครับ